ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เป็นไปได้ไหมที่ลินการ์ดจะกลับมาผงาดอีกครั้งกับแมนยู ผลงานของเด็กผีในภาพรวมของปีนี้มันก็น่าพอใจทุกอย่าง การจะจบอันดับสองตามหลังทีมอย่างแมนซิตี้ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แต่คำถามสำคัญหลังจบฤดูกาลนี้ก็คือแมนยูไนเต็ดจะเอาอย่างไรดีกับนักเตะที่ชื่อว่าเจสซี ลินการ์ด นักเตะหมดอนาคตที่เราปล่อยยืมไปให้เวสต์แฮมแบบยืมตัว เมื่อตลาดฤดูหนาวที่ผ่านมา และเพียงแค่แปดเกมที่เขาได้ลงสัมผัสสนามหญ้าเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แน่นอนว่าคำถามนี้อาจจะยังไม่ดังขึ้นมามาก หลายคนอาจจะมองว่าไม่เห็นน่าเสียดายเลย เพราะอยู่กับเราเขาก็ทำผลงานแบบที่เป็นอยู่นี้ไม่ได้ เอากลับมาก็ใช่ว่าจะเล่นได้ดี บางทีลินการ์ดอาจจะเหมาะกับทีมระดับปานกลางอย่างเวสต์แฮมก็เป็นได้ แต่ผลงานที่กระเตื้องขึ้นและดุดันขึ้นทุกสัปดาห์ของเขา จะยิ่งส่งให้คำถามนี้ดังขึ้นเรื่อยๆ อนาคตของลินการ์ดยังไม่ถือว่าจบลงในถิ่นแมนยู แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน ที่เขาจะกลับมาเป็นตัวหลักที่นี่ แต่หากเราสมมุติว่ามีทางเป็นไปได้มันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง บทความนี้จะพามาดูว่ามีอยู่สามองค์ประกอบที่ลินการ์ดจะกลับมาผงาดอีกครั้งกับแมนยู หนึ่ง ผลงานดีสุดยอดจนไม่อาจปล่อยไปได้ ลินการ์ดเองก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีช่วงเวลาที่ดีในทีมแมนยูในปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด เขาเป็นนักเตะตัวหลักของทีมในยุคมูรินโญ่เลยก็ว่าได้ ลงสนามให้กับทีมในลีก สามสิบสาม เกม ทำได้ แปด ประตูกับ หก แอสซิสต์ในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นทางซ้าย แต่หลังจากมูรินโญ่ถูกปลดและโซชาเข้ามาทำทีมแทน ผลงานและบทบาทของลินการ์ดก็ลดลงเรื่อยๆ ประกอบกับเรื่องวินัยนอกสนามที่ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาแย่ลง การอำลาทีมมหาโอกาสก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเขาแล้ว และวิธีเดียวที่เขาจะกลับไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดในฐานะผู้ชนะไม่ใช่ผู้แพ้ ในฐานะสิ่งที่สโมสรต้องการตัวเขา เขาก็ต้องพิสูจน์มันผ่านผลงานของตัวเอง และที่เวสต์แฮมเขาก็กำลังไปได้สวยในทิศทางนั้น ลินการ์ดได้รับโอกาสจากเดวิดมอยส์ให้เป็นตัวหลักของทีมทันทีและเขาก็พิสูจน์ให้เห็นถึงฝีเท้าของเขาตั้งแต่เกมแรกที่ได้สัมผัสสนาม โดยการทำสองประตูในเกมที่บุกไปชนะแอสตันวิลล่า จนถึงทุกวันนี้เขาลงเล่นเป็นตัวจริงให้เวสต์แฮมทุกเกม ยกเว้นเกมที่พบกับแมนยูเท่านั้น รวมแล้ว แปด เกมในลีกเขาทำไป หก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ การทำประตูและผลงานของลินการ์ดในสนามก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เขาโชว์ทั้งทักษะความเร็ว การกระชากลากเลื้อย การประสานงานร่วมกับเพื่อน และการจบสกอร์ที่เฉียบคม ตลอด สอง ฤดูกาลครึ่งล่าสุดกับแมนยูเขาลงเล่นไป สองพันหกร้อยสอง นาที ทำประตูไปได้เพียง ห้า ประตู แต่ที่เวสต์แฮมเขาลงเล่นไปเพียง เจ็ดร้อยเก้า นาที ทำได้ หก ประตู สอง โอกาสในแนวรุกของแมนยูยังเปิดกว้าง ฤดูกาลก่อนแมนยูมีนักเตะแนวรุกที่โดดเด่นและทำผลงานได้ดีก็คือแดเนียลเจมส์กับเมสันกรีนวูดและอองโตนี่มาร์กซิยาวก็ยังทำผลงานได้โดดเด่นมาก เจมส์แม้จะแผ่วช่วงปลายแต่โดยรวมก็ยังดีกรีนวูดทำได้สิบประตูส่วนมาร์กซิยาวทำได้ถึงสิบเจ็ดประตูเมื่อฤดูกาลก่อนขณะที่ตัวลินการ์ดเองทำได้แค่หนึ่งประตูแต่ฤดูกาลนี้ลินการ์ดเพิ่งได้ลงเล่นในเกมลีกแค่แปดนัดกับเวสต์แฮมแต่ผลงานของเขากลับดีกว่านักเตะแนวรุกทั้งสามคนที่ว่ามาของแมนยูเมสันกรีนวูดทำได้สองประตูจากโอกาสยิงทั้งหมดสี่สิบห้าครั้งมาร์คซิยาวทำได้สี่ประตูจากโอกาสยิงสี่สิบสามครั้งและเจมส์ทำได้สามประตูจากโอกาสยิงสิบหกครั้งส่วนลินการ์ดนั้นทำได้หกประตูจากโอกาสยี่สิบสามครั้งยังไม่พูดถึงความขยันความทุ่มเทยามลงเล่นในสนามที่ลินการ์ดแสดงให้เห็นตั้งแต่เขาสวมชุดปีศาจแดงแล้วว่านี่คือคุณสมบัติเด่นของเขายามลงเล่นในสนามเขาพร้อมจะวิ่งไล่บอลตัดบอลและแย่งบอลช่วยเพื่อนเสมอเมื่อเทียบกับนักเตะของแมนยูบางคนในช่วงนี้ที่มักจะโดนค่อนขอดว่าลงสนามมาเหมือนเดินเล่น แมนยูอาจจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีม ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลงานของนักเตะบางคนขึ้นกับว่าเขาเล่นให้กับกุนซือคนไหนและนี่อาจจะเป็นเงื่อนไขเดียวที่ดีที่สุดที่จะทำให้ลินการ์ดมีโอกาสกลับไปผงาดกับแมนยูได้อีกครั้งเพราะดูเหมือนว่าในยุคของโซชาโอกาสของลินการ์ดนั้นได้หมดลงไปแล้ว แม้ตัวโซชาจะเพิ่งออกมาแสดงความเห็นเชิงแสดงความยินดีกับลินการ์ดที่ทำผลงานได้ดีแต่ก็ไม่มีท่อนใดประโยคไหนที่พอจะตีความได้ว่าลินการ์ดยังอยู่ในแผนการทำทีมของเขาเพราะโซชาเองก็คงมีโปรเจกต์การเสริมนักเตะของเขาเองแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้และนั่นยิ่งเป็นโอกาสของลินการ์ดแต่หากโซชาที่ทำทีมมาสามปียังไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้เป็นชิ้นเป็นอัน มีอันจะต้องพ้นจากตำแหน่งไปและมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา โอกาสของนักเตะทุกคนก็ต้องเปิดกว้างและแน่นอนว่าลินการ์ดก็ยังเป็นนักเตะแมนยูก็ต้องได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเอง หากเขาพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วเขายังมีโอกาสเป็นตัวหลักในทีมเขาจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งแน่นอน โดยสรุปแล้วการที่เราปล่อยลินการ์ดออกไปไม่ใช่เรื่องผิดพลาดอย่างใดเป็นเรื่องที่สมควรด้วยประการทั้งปวงเพื่อให้นักเตะได้ลงเล่นสม่ำเสมอและเอาเข้าจริงหากสุดท้ายแล้วเราไม่พาเขากลับมาหรือเขาเลือกทางเดินอื่นก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แต่หากโชคชะตาระหว่างเขากับเรายังมีต่อกันและมีโอกาสที่จะมาบรรจบกันได้เชื่อว่านั่นจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด สิ่งที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับโรนัลโด กลายเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโลกเลยกับจังหวะหัวเสียถึงขั้นปาปลอกแขนกัปตันทีมทิ้งและเดินออกจากสนามของคริสติอาโน่ โรนัลโดในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่โปรตุเกสเสมอกับเซอร์เบียสองต่อสองเหตุการณ์เป็นยังไงคงได้เห็นกันไปแล้วจากทั้งภาพและคลิปรวมถึงบทสัมภาษณ์ของตัวนักเตะและผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆแน่นอนว่าในฐานะแข้งเบอร์ต้นๆของโลกเรื่องแบบนี้จึงถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่แสดงออกมาแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เจ้าตัวต้องผ่านมรสุมชีวิตมามากมายนั่นทำให้ทุกครั้งที่ลงสนามเจ้าตัวใส่เต็มที่หากมีอะไรไม่ยุติธรรมก็พร้อมระเบิดอารมณ์ออกมา การเงินที่ย่ำแย่ของทางบ้านหรือพ่อเป็นทหารผ่านศึกและเสียชีวิตด้วยพิษสุราเรื้อรัง ล้วนเป็นสิ่งที่เจ้าตัวต้องผ่านมาตั้งแต่ยังเด็กและต้องฝ่าฟันทุกอย่างเพื่อมาถึงวันนี้ นี่คือเรื่องราวห้าประการที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับคริสติอาโน่ โรนัลโด ฉายาเด็กขี้แงของคริสติอาโน่ โรนัลโด ตลอดเส้นทางอาชีพของคริสติอาโน่ โรนัลโดถูกเรียกไปในหลายรูปแบบที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่สมัยเริ่มต้นอาชีพก็คือจอมสับช่วงที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดใหม่ๆหรือจะเป็นพวกขี้แอครู้มุมกล้องอยู่เสมอเพราะเจ้าตัวจะ acting และก้าวเดินแบบสง่างามเสมอเหมือนรู้ว่ากล้องจับอยู่ตลอด แต่หนึ่งในฉายาที่น่าตลกก็คือขี้แงสมัยตั้งแต่ที่เจ้าตัวยังเป็นแข้งเยาวชนที่โปรตุเกสบ้านเกิด เรื่องนี้ริคาโด ซานโตสที่แชร์ห้องแต่งตัวเดียวกับโรนัลโดที่สโมสรพูดถึงอดีตเพื่อนเก่าที่มีชื่อเล่นว่าขี้แงจากอารมณ์ของตัวเอง ขี้แงใช่เพราะโรนัลโดรักที่จะคว้าชัยชนะเหมือนที่เขารักในวันนี้และยามที่เขาพ่ายแพ้และเด็กคนอื่นไม่ส่งบอลให้กับเขาเขาก็มักจะร้องไห้แม้จะเป็นฉายาที่ดูตลกไปสักหน่อยแต่สิ่งที่เราได้เห็นเวลาที่เจ้าตัวอยู่ในสนามในทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะได้รับฉายาขี้แงไป ปัญหาหัวใจเกือบต้องเลิกเป็นนักฟุตบอลตอนอายุสิบห้าปี หนึ่งในนักเตะที่ดีสุดเท่าที่โลกเคยมีมาของโลกลูกหนังแต่เจ้าตัวเกือบจะไม่ได้มีวันนี้ย้อนกลับไปเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อนตอนอายุ สิบห้า ปีคริสติอาโน่ โรนัลโดมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับหัวใจและเมื่อเขารับการตรวจเช็คอย่างละเอียดทางหมอเผยว่าเจ้าตัวมีอาการเต้นผิดจังหวะ คือบางครั้งมันจะเต้นเร็วกว่าปกติและต้องรักษาด้วยการยิงเลเซอร์คุณแม่โดโลเรสเผยว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเกือบทำให้ลูกชายคิดจะเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยเนื่องจากทางบ้านไม่ได้มีฐานะทางการเงินที่ดีนักแต่สุดท้ายคุณแม่ก็ตัดสินใจให้โรนัลโดเข้ารับการรักษาในที่สุด แน่นอนว่านั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องหลังจากนั้นเจ้าตัวกลับมาเล่นฟุตบอลแล้วค่อยๆยกระดับตัวเองจนก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดแข้งพร้อมกับรับค่าตอบแทนเป็นเงินมหาศาลอันดับต้นๆของโลก เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่เรามักจะได้เห็นโรนัลโดรักคุณแม่อย่างมากและทำทุกอย่างเพื่อให้คนสำคัญที่สุดในชีวิตมีความสุขที่สุดในทุกวันนี้ โรนัลโดกับเหตุการณ์หวังกินฟรีจากแมคโดนัลล์ ย้อนกลับไปสมัยที่ยังเป็นเด็กอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสคริสติอาโน่ โรนัลโดรวมถึงเพื่อนๆเคยไปที่ร้านแมคโดนัลล์ใกล้สนามซ้อมเพื่อหวังว่าจะรับอาหารฟรีเรื่องนี้เจ้าตัวออกมาพูดด้วยตัวเองเมื่อปี สองพันสิบเก้า จากการรำลึกถึงเรื่องราวเมื่อครั้งยังเป็นเด็กแน่นอนว่าในตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักเขาอยู่แล้วในตอนนั้นเราหิวกันนิดหน่อยที่ร้านแมคโดนัลล์ถัดไปจากสนามเราเคาะประตูและถามว่ามีเบอร์เกอร์ไหมโรนัลโดเผยที่นั่นมีเอ็ดนาและผู้หญิงอีกสองคนผมไม่เคยได้เจอกับพวกเธออีกเลย หลายปีต่อมาโรนัลโดบอกว่าตัวเองชอบที่ไปเจอกับผู้หญิงที่ให้อาหารฟรีแก่เขาและเพื่อนๆหลังซ้อม และต้องการเชิญทุกคนไปทานอาหารที่บ้านหากสามารถหาตัวเจอในอนาคตซึ่งหลังจากนั้นก็มีหญิงสาวที่ออกมาเผยว่าเป็นหนึ่งในทีมงานชุดนั้นที่เคยให้เบอร์เกอร์กับโรนัลโด พวกเขามาที่หน้าร้านและเมื่อมีเบอร์เกอร์เหลือผู้จัดการก็จะอนุญาตให้เอาให้พวกเขาได้หญิงนามเปาโลเลการำลึกความหลัง หนึ่งในเด็กพวกนั้นก็คือคริสติอาโน่ โรนัลโดซึ่งน่าจะเป็นคนที่ขี้อายมากที่สุดในเด็กกลุ่มนั้นมันเกิดขึ้นแทบทุกคืนในแต่ละสัปดาห์เลย มันตลกดีกับการมองย้อนกลับถึงเรื่องที่ผ่านมานานแล้วมันแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมของเขาอย่างน้อยผู้คนก็รู้ว่าในตอนนี้มันไม่ได้มีการเสแสร้งขึ้นมา ถ้าเขาเชิญฉันไปดินเนอร์ฉันต้องไปแน่นอนสิ่งแรกที่ฉันจะทำก็คือกล่าวขอบคุณในระหว่างมื้ออาหารเราจะมีช่วงเวลาที่น่าจดจำเหล่านั้น ไม่สนใจรอยสัก ไม่สนใจแอลกอฮอล์ นักฟุตบอลมากมายล้วนมีรอยสักเท่ๆบนร่างกายที่เรามักจะเห็นกันอยู่เสมอ แม้แต่เลโอเนลเมสซี่ยังมีรอยสักทั้งแขนและขา แต่สำหรับคริสติอาโน่ โรนัลโดเขาไม่เคยสนใจเรื่องพวกนั้น รอยเข็มที่จะได้มาเจาะบนร่างกายเขาก็คือ ยามที่ไปบริจาคเลือดเท่านั้น นอกจากนี้เจ้าตัวยังไม่ดื่มสุราหรือสูบบุหรี่ด้วย เพราะของเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลงในความคิดของโรนัลโดเอง ยิ่งไปกว่านั้นมองย้อนกลับไป พ่อของเขาก็เป็นคนที่ติดเหล้าและเสียชีวิตจากพิษสุราเรื้อรังในปี สองพันห้า ด้วย ในสมัยที่เจ้าตัวอยู่กับแมนยูไนเต็ด แม้ว่าทั้งสองอย่างจะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จหรือล้มเหลว เพราะนักเตะที่สักและดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ก็มี แต่ก็คิดซะว่านี่คือแบบอย่างของเด็กรุ่นหลังก็แล้วกัน บาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลมีโอกาสได้โรนัลโดก่อนแมนยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการดึงคริสติอาโน่ โรนัลโดมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อปี สองพันสาม หลังจากที่ประทับใจผลงานจากการที่ทั้งสองสโมสรฟาดแข่งกันในนัดกระชับมิตร แต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับปีศาจแดง ทางลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเชลาอุนลิเย่ที่สนใจโรนัลโดเช่นกัน ก็เกือบจะได้ตัวไปร่วมทีมก่อน แต่ทว่าด้วยกฎความเข้มงวดในเรื่องการใช้จ่ายของสโมสรที่มองว่านักเตะอายุเท่านี้ค่าตัวขนาดนี้สูงเกินไป ทำให้สุดท้ายทีมต้องถอนตัวไป ส่วนบาร์เซโลนาที่สนใจโรนัลโดอยู่ แต่ในช่วงซัมเมอร์นั้นทีมเพิ่งทุ่มทุนเพื่อดึงโรนัลดินโญ่ ริคาโด กวาเดสมา และราฟาเอล มาเกสมาร่วมทีม โดยเฉพาะสองรายแรกที่เป็นแนวรุกอยู่แล้วทำให้ไม่มีความจำเป็นที่ต้องจ่ายเงินซื้อโรนัลโดที่ค่าตัวอยู่ในระดับ สิบเจ็ด ล้านยูโร ซึ่งถือว่าไม่ถูกเลย ไม่อย่างนั้นการได้เห็นเลโอเนลเมสซี่กับคริสติอาโน่ โรนัลโดยืนเกมรุกคนละฝั่งคงเป็นอะไรที่น่าดูชม หรือไม่ก็คนใดคนหนึ่งคงหมดอนาคตไปเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ